Wuthering Waves เกมจากค่ายคุโระ พวกคุณดูนั่นดิ เครื่องยนต์แรงถีบคุณภาพชั้นเยี่ยมเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์การเล่น Wuthering ไปในแปดนาทีกันนะครับผม ไปเริ่มไปพี่น้องเปิดมาฉากแรก โอ้โหพวกคุณดูสิ เปิดมาเขาก็เก๊กกันแล้วสองคน โดยสองตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่เราจะใช้ในการดำเนินเรื่องของเกมนี้นะฮะ ซึ่งเราจะเรียกอย่างเป็นทางการว่าโลเวอร์ก็ตามสไตล์ทุกเกมนะฮะ ก็จะมีให้เลือกกันสองเพศ ตัวละครหล่อเท่มีสไตล์ โอ้โหหลังขาว ถ้าจะบ่นขนาดนี้ก็คงต้องเลือกร่างหญิงแล้วล่ะนะ เปิดมาอย่างแรกผมก็เจอข้อเสียของเกมแล้วที่ผมจะรับไม่ได้อย่างแน่นอน เกมมันไม่มีภาษาไทย แต่อันนั้นมันก็เป็นปัญหาของผมเองที่ผมภาษาอังกฤษไม่ค่อยจะแข็งนะฮะ สรุปเกมไม่ได้ผิดผมเนี่ยแหละผิด แต่ปัญหาของภาษาก็ไม่ได้ทำให้เกมสนุกน้อยลงนะฮะ แค่ติดตรงที่ผมนั้นอ่านเรื่องไม่ออกก็เลยดู cutscene แบบงงๆว่าตกลงนี่อะไรวะเนี่ย cutscene อลังการ ว้าวกราฟิกสวยๆ เจอหญิงสาวปริศนาหน้าตาดีแต่อยู่ดีๆเธอก็เอามือมาจ้วงเฉยเลย อยากจะคว้าใจใครไม่จำเป็นต้องจ้วงกันก็ได้นะบอกก่อน แต่จริงๆแล้วเหมือนเธอแค่จะมอบพลังอะไรบางอย่างให้กับเราก็เท่านั้นที่เหมือนจะเป็นพลังของเกมนี่น่ะนะ นั่งดูไปนั่งดูมาเจอเธอยิ้มปล่อย damage โอ้ยเจอรอยยิ้มคนสวยเป็นไม่ได้รู้ตัวอีกทีก็กระเด็นไปแล้วก็ทะลุมิติว่าไปโอ้โหกราฟิกอลังการกระตุกเลยทีเดียวตื่นมาอีกทีอยู่ในน้ำพยายามจะว่ายออกไปเหนือน้ำแต่กลายเป็นว่าน้ำมันอยู่เหนือเราซะงั้นน่ะ แล้วอยู่ดีๆก็ตัดมาภาพหลับๆตื่นตื่นตกลงเมื่อกี้ตื่นหรือยังน่ะ พอลืมตาตื่นขึ้นมาจริงๆก็บอกว่าโอ้แม่เจ้า ตื่นขึ้นมาเจอสองสาวที่บอกว่าเราตกลงไปในน้ำแล้วก็พยายามจะช่วยเราด้วยการ ซี พี อาร์ คุยไปคุยมาดูอีกทีรู้ตัวอีกทีโอ้เราอยู่ตำแหน่งที่ดีมากๆสามสาวพูดคุยกันแล้วผมอ่านไม่ออกเพราะฉะนั้นขอข้ามแล้วกันนะตรงนี้ไม่รู้เรื่องขออภัยที่ไม่ได้ทำการบ้านเกี่ยวกับเนื้อเรื่องมานะครับหลังสามสาวคุยกันเสร็จเข้าสู่โหมดของการเล่นเกมทำเอาผมตกใจเลย ใช่ครับเกมค้างตั้งแต่เริ่มเลย หลังปรับแต่งกราฟิกตั้งค่าภาษาเสียงเรียบร้อยก็ได้กับเวลาการประจนภัยกันแล้ว ประสบการณ์แรกเกมเลยคือปีนกำแพงธรรมดาธรรมดาแต่วิ่งไปวิ่งมาอยู่ดีเล่นเนื้อเรื่องอยู่ดี มันกลายเป็นไม่ธรรมดา เดินเนื้อเรื่องไปเดินเนื้อเรื่องมาอยู่ดีๆตัวละครเราก็สัมผัสได้ถึงพลังมังกรบางอย่างให้ตายเถอะยังไม่ทันได้ประจนภัยแล้วก็รวบรวมลูกแก้วทั้งเจ็ดเลยนะเนี่ย ขอกางเกงใน ตัดฉากไปทีอยู่ดีๆก็เจอมอนให้บวกกลายเป็นว่าเข้าสู่ gameplay มันเร้าใจ กด ulti ไปอย่างเท่โดนใจพี่มาก แล้วอยู่ดีๆมันก็มีตัวอะไรไม่รู้ใหญ่เบิ้มถามจริงนี่เพิ่งต้นเกมนะเนี่ยที่ไหนได้จริงๆแล้วมันคือการตีเนียนแล้วเอาตัวละครใหม่น้องอย่างๆมาให้เราเล่นสู้ไปสู้มาอยู่ดีๆเกมก็แสดงระบบใหม่มา ระบบนี้เราจะเรียกมันว่า outro skill มันก็คือ skill ในการเปลี่ยนตัวแล้วเอามาโจมตีโอ๊ย โอ๊ย ให้อธิบายก่อนได้ไหมเนี่ย เอาง่ายๆมันคือการเปลี่ยนตัวเอาเพื่อนมาโจมตีด้วย skill ก็เท่านั้นแหละโอ้ย โดยที่ถ้าหากคุณนั้นอยากจะโจมตีด้วย skill ที่เรียกว่า outro นั้นจำเป็นจะต้องเก็บเกจที่เรียกว่า Concerto Energy นะครับผม โดยเกจนี้จะดูได้อยู่ที่วงกลมข้างๆหลอดเลือดด้านซ้ายนะครับ และถ้าหากคุณเก็บเกจนี้ไว้สองตัวละครนะฮะ คุณจะสามารถใช้ skill Outro ต่อไปด้วย skill Intro ต่อได้นะครับ นอกจากนี้ยังมีระบบที่เรียกว่า Force Gauge นะฮะ ซึ่งมันเป็น passive นะฮะ ใช้ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ขออธิบายแล้วกันนะ มันมีหลายตัวขี้เกียจ ประกอบไปด้วย skill ประจำตัวที่เรียกว่า Resonance Skill มี ulti ที่เรียกว่า Resonance Liberation ตัดภาพ gameplay มาดูในเรื่องกันต่อ จากฟ้าสว่างๆอยู่ดีๆมันก็มืด หันมองลงดูไปข้างล่างเห็นมีเหมือนจะเป็นลานบอส ไม่รู้คนอื่นมองอะไรกันแต่ผมขอมองคนนี้ไว้ก่อน และอยู่ดีๆเกมมันก็สอนเราใช้เครื่องร่อนซึ่งก็ไม่รู้ได้มาตอนไหนเหมือนกันลอยลงมาถึงพื้นตัวละครยังไม่ทันได้คุยกันตัวละครเราก็สัมผัสได้แล้วว่ามีเรื่องแน่ๆแม่เจ้าเพิ่งเล่นเกมนี้ไปไม่กี่นาทีเจอสาวสวยไปกี่คนแล้วเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็โผล่มาปะทะกันอย่างเดือดบอกเลยฉากนี้โคตรเท่และภาพอยู่ดีๆมันก็ตัดเข้าสู่ gameplay บอกเลยงานนี้มีเรื่องแน่ๆไหนเป็นใครอ่ะชื่ออะไรหรอ แน่จริงเจ้าก็ตีข้ามา ทำไมเราต้องตีนายอ่ะ เพราะถ้าเจ้าไม่โจมตีข้าก่อนข้าก็จะไปโจมตีเจ้า งั้นถ้านายไม่โจมตีเราเราก็ไม่โจมตีนาย โจมตีข้ามาเถอะนะข้าต่อให้เจ้าอยู่นะเนี่ย งั้นถ้าเราไม่โจมตีนายนายก็จะไม่โจมตีเรา งั้นเราไม่โจมตีนายดีกว่านายจะได้ไม่ต้องโจมตีเราเพราะถ้าเราโจมตีนายนายก็จะโจมตีเรา และเพราะถ้านายไม่โจมตีเราเราก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องโจมตีนาย เพราะฉะนั้นต่างฝ่ายไม่จำเป็นต้องโจมตีกัน ในเมื่อเราไม่สามารถโจมตีกันได้ เพราะฉะนั้นเราไป
ไอ้เกลือกาชา
เอ็งว่าใครฮะ ไหนพูดอีกทีดิพักเรื่องไร้สาระกลับเข้าสู่ gameplay กันต่อ ไอ้หมอนี่เป็นใครไม่รู้แต่อยู่ดีก็มาหาเรื่อง ตอนแรกๆสู้กันไม่มีอะไรผมก็งงว่าทำไมมันถึงง่ายจัง แต่ที่ไหนได้ ไอ้ที่มันบอกว่าต่อให้เมื่อกี้มันพูดจริงนะเนี่ย
บอกแล้วเองไม่เชื่อ
แล้วพอพี่แกเอาจริง gameplay มันก็ยกระดับไปอีกขั้น โดยการที่เสริมระบบที่เรียกว่า Counter Attack โอ้โห เสียงบิงสะใจพี่มาก บอกเลยช่วงนี้สู้กันมันมากๆ sound ดนตรีประกอบเร้าใจเหลือเกิน แค่นั้นยังไม่พอเขายังเสริมระบบความเท่เข้าไปอีก มาถึงจังหวะนี้เกมมี Finishing Attack
お前はもう死んでる。
นานี้โอ้ มันเท่มาก หลังจากเราสั่งสอนบอสเสร็จอยู่ดีๆมันก็ drop วิญญาณทองคำและเหล่าสาวๆก็ได้บอกกับเราว่า สิ่งนี้คือดวงวิญญาณที่เรียกว่าเอโคโดยที่วิญญาณเหล่านี้คุณจะสามารถเอาไปใส่ไว้ในน้ำเต้านะฮะแต่ถ้าพวกคุณเก็บเอโคตัวนี้ใส่น้ำเต้าหลังจากนั้นคุณจะสามารถเอามันออกมาใช้ในการต่อสู้ได้ด้วยนะครับแต่เลเวลน้ำเต้าของเราเหมือนจะไม่พอเราเลยยังไม่สามารถดูดเอโคตัวนี้เข้าไปได้นะครับแต่อยู่ดีๆวิญญาณตัวนี้ก็แบบว่าแกฆ่าฉันแล้วไม่เก็บไม่ได้มันลกโลกมีเสียงประหลาดประหลาดตกลงนี่วิญญาณอาฆาตใช่ไหมเนี่ยเขาบอกให้ใช้น้ำเต้าดูดแต่พี่โลเวอร์เราเฟี้ยวเราใช้มือดูดซะเลย
ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ คู่หู
ไอ้ผี
ไม่ใช่โว้ย
หลังจากที่เราเก็บไอโคเสร็จท้องฟ้ากลับมาสว่างแล้วก็มีคนโทรเข้ามาให้ตายเธอโทรศัพท์ยี่ห้อน้ำเต้าแล้วเนี่ยโอ้แม่เจ้าผมขอเฟซขอไลน์น้องด้วยเลยได้ไหมครับหลังคุยโทรศัพท์เสร็จเรากลับมาประจนภัยกันต่อเราจะได้สู้กับมอนข้างทางเพื่อที่จะเก็บเอโคของตัวนี้นะฮะแล้วหลังจากนั้นคุณจะต้องเข้าไปติดเอโคในหน้าเมนูดังนี้นะครับโดยระบบเอโคสำหรับเกมนี้ก็บอกเลยว่าสำคัญมากเพราะนอกจากคุณนั้นจะใช้เอโคในการต่อสู้แล้วเอโคนั้นยังมีหน้าที่เปรียบเสมือน artifact และคอยให้โบนัส damage ต่างๆให้กับคุณได้อีกด้วยอีกหนึ่งระบบที่เป็นระบบชูโรงของเกมนี้เลยนะครับเอโคที่คุณใส่ไว้ในช่องบนสุดคุณสามารถแปลงร่างเป็นเอโคตัวนั้นหรือเรียกออกมาช่วยโจมตีก็ได้นะครับผมบอกเลยระบบนี้มีประโยชน์มากเพราะเอโคเกมนี้มีให้คุณเลือกใช้สารพัดประโยชน์ไม่ว่าคุณจะใช้เอโคในการป้องกันหรือใช้โจมตีด้วยเอโคบอสต่างๆหรือคุณจะใช้เอโคในการเคลื่อนที่หรือใช้เอโคไปแว้นหรือใช้เอโคไปบินข้ามอะไรก็ได้หรือคุณจะใช้เอโคในการนอนหลับเพื่อชมวิวก็ยังได้เลยหรือถ้าหากพวกคุณยังไม่พอใจพวกคุณยังสามารถใช้เอโคในการ
これも音の力ね。
เนี่ยสารพัดพอไหมส่วนวิธีการที่คุณจะได้เอโคมานั้นก็คือการกำจัดมอนที่อยู่ใน map นะครับแต่มันก็ไม่ได้ drop ตลอดนะคุณยังจำเป็นต้องเก็บ
これも音の力ね。
Data Bank ด้วยนะครับเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการ drop ของเอโคแล้วก็เอโคระดับสูงขึ้นไปนะครับส่วนวิธีที่จะเก็บ Data Bank นะฮะก็คือการฟาร์มเอโคหลายๆชนิดนะฮะแล้วก็ ฟาร์มเอ็กโคชนิดเดิมนะฮะให้ถึงระดับห้านะฮะและนับว่าเป็นเรื่องดีมากสำหรับเกมนี้นะฮะเพราะว่าเอ็กโคนั้นสามารถฟาร์มได้ตลอดเวลานะฮะไม่มีขีดจำกัดจะได้ของดีไม่ดีอันนี้ไปเคลียร์กันเองมีกิจกรรมที่ให้คุณได้แลกเอ็กโคสีทองระดับบอสนะฮะแลกออกมาได้ออฟประจำตัวเป็น เอช พี โถยไปสู้บอสโฮโลแกรม drop เอ็กโคสีทองได้มาเป็น เอช พี โอ้ยมาตีบอส map ปลดล็อกความสำเร็จ drop เอ็กโคสีทองเข้าไปเช็คออฟ healing bonus ออกมาทำไมเกมแจกของวันแรกว้าวเยอะจัดๆเยอะขนาดนี้อย่าเกลือนะหลังจากนั้นเรามาเดินทางเข้าเมืองสัมผัสได้เหมือนมีใครแอบมองหันไปไม่เจอใครแต่ใครคนนั้นเธอดูสวยจังครับหลังจากเข้าเมืองคุณจะได้รับน้องปืนคู่ได้รับน้องจี้เสียนะฮะ อ่านงี้ปะนะเอาล่ะเราหยุด spoil ในเรื่องไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาพูดสิ่งที่ผมพบเจอในเกมนี้กันบ้างดีกว่าแม่เจ้านี่ เอ็น พี ซี ในเกมนี้เหรอเนี่ยและนอกจากนี้ใน map บางพื้นที่คุณอาจจะเจอสารคดี monster ตีกันด้วยก็ได้นะแถมบางพื้นที่จะมี เอ็น พี ซี ที่คอยช่วยคุณต่อสู้ได้เหมือนกันนะแต่มันก็แค่ทำให้คุณไม่รู้สึกเหงาอะแต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกตีแค่ทีละสิบเองสวยไปเลยเพื่อนอย่างนั้นแหละดี ดี ทำอย่างนี้แหละดีมากๆเลยมีประโยชน์เหลือเกินนอกจากนี้บาง dungeon เขาก็มีการเปลี่ยนมุมมองในการเล่นด้วยเหมือนกันนะครับแหมตรงนี้น่าจะบอกว่าเป็นช่วงที่มันที่สุดของเกมเลยก็ว่าได้เพราะบาง quest ในเกมนี้ก็มีบางครั้งที่ทำให้คุณได้แปลงเป็นเอ็กโคระยะยาวแล้วก็ต่อสู้กับบอสด้วยนะแต่น่าเสียดายที่อะไรอย่างนี้มันยังน้อยอยู่แต่ก็นะตัวเกมมันยังเปิดได้ไม่นานอะนะระบบที่เกมไหนก็ขาดไม่ได้กาชาซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตู้เริ่มต้นสำหรับผู้เริ่มต้นนะฮะแล้วก็จะมีตู้อีเวนต์นะฮะที่มีตัวละคร limit นะฮะมีเวลาจำกัดนะฮะซึ่งนายพลมังกรจีหยานผมหลุด rate อะ แต่ก็ไม่เป็นไรผมมีของมาแทนแล้ว
そんなに驚かないでちょうだい。
แจมแถมได้อาวุธประจำตัวภายในยี่สิบโลอีกด้วยถือว่าโชคดีจัดๆและนอกจากนี้ยังมีตู้ตัวละครห้าดาวถาวรกับตู้อาวุธห้าดาวถาวรด้วยนะครับส่วนใครที่อยากลองกดตู้ limit ตู้นี้นะฮะผมบอกเลยนะฮะถ้าคลิปนี้ลงไปตู้คงไปแล้วล่ะครับแต่ถ้าใครสนใจนะฮะตัวเกม Wuthering Waves นะฮะก็ล่าสุดก็เพิ่งจะปล่อยตัว patch ใหม่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะมีการปล่อยตัวละครใหม่มาสองตัวแล้วก็ map ใหม่นะฮะ map น้ำแข็งนะฮะถ้าใครสนใจก็ต้องรีบไปโหลดเล่นแล้วก็ฟาร์มเพชรกันได้แล้วเอาล่ะเราหมดเวลาแล้วอืมขอบคุณทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะฮะยังไงก็คลิปแบบนี้ผมตัดไปครั้งแรกนะฮะข้อมูลอาจจะผิดพลาดประการใดหรือลืมพูดอะไรบางอย่างไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะฮะยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะบ๊ายบาย